ครับ สวัสดีนานาทุกท่านครับผม นะครับ มื้อนี้สิพานานาทุกท่านมาหว่านแหครับผม ลองเบิ่งว่าสิได้โตบ่มื้อนี้ นี่ครับ แหคือเก่า แห 4 ศอกนะครับเนาะ เป็นแหน้อย เฮาสิมาหว่านปลา เอิ้นปลาหยังวะ ปลาไอ้นั่นครับ ปลาหมอคางดำครับผม ไปเบิ่งนำกันครับว่าสิได้บ่ ไปกันเลยครับผม ติดต่อ มาดูครับผม ตัวนี้สิได้บ่ เมื่อกี้ติดต่อครับผม อู้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ครับผม นี่ ได้ตัวหนึ่งครับ เป็นหมอคางดำครับผม ที่จริงหว่านมาได้แล้วแหละตัวหนึ่ง นี่ เป็นปลาหมอคางดำครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้เป็นปลานิลครับผม ปลาที่หว่านได้ เป็นปลานิลไซส์งามนะครับนี่ ตัวนี้ นี่หมอคางดำ ได้มาตัวหนึ่งครับ นี่ครับผม ไซส์สวยๆ ด้วยนี่ หมอคางดำ น้องนี่แตกอยู่ โอ้ ได้มาสองตัว สามตัวครับ สองตัวครับผม นี่ เป็นปลาหมอคางดำอีกแล้วครับ สองตัวครับ นี่ อีกตัวหนึ่งครับผม โอ้ นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ นี่ ใส่สวยๆครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม โอ้ บ่ได้ ยากอยู่ ลองดูอีกบาดครับ เพื่อได้ ปลาหมอ บาดนี้น่าลุ้นครับ โอ้ย บ่ได้ โอ้ ได้ครับ ถืกฝูงมัน โอ้ ได้อยู่ครับนี่ โอ้ ช็อตนี้ได้ครับ เฮ้ย มาสามตัวแล้วครับเนาะ นี่ ได้มาสามตัวครับผม ตัวใหญ่ตัวน้อย ปะปนกันไปครับ มันๆครับผม ช็อตนี้ <laughs> ปลายังบ่ครับผม ขึ้นบักใหญ่เลยนี่ แถวๆนี้ อยู่หม่องนี้ อุ้ย ปลายังเนาะ ได้ตัวหนึ่งครับ เป็นปลาหมอคางดำเนาะ นี่ นี่ครับผม ได้อีกแต้มแล้วครับผม เก็บ เก็บ เก็บครับผม เมื่อกี้จักปลาหยังครับ ขึ้นบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าบ่ฮู้จักเป็นปลาหยังเนาะ มันขึ้นปุ๊บบักใหญ่หนึ่งครับ หม่องนี้นี่ เมื่อกี้ครับ ลองดู โอ้ พุ้น เมื่อกี้เห็นปลาขึ้นครับ โอ้ ได้ครับผม ได้อยู่ สามตัวครับ เห็นปลามันขึ้นเนาะ ฟึบ เมื่อกี้ก็เลยหว่านเอา ปลาพวกนี้มันอยู่เป็นฝูงครับ สามตัวครับ สี่ครับผม เดี๋ยวเราสางออกก่อน หว่านไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ได้ทีละสองสามตัวเราก็เก็บครับ แต่ถ้าฟลุกเราก็ได้เป็น 10 ก็มีครับผม บางทีหว่านแหเดียว แหน้อยๆ จั่งซี้ เพราะว่าปลาพวกนี้มันอยู่เป็นฝูงเนาะ นี่ครับผม นี่ ใส่สวยๆ เลยครับ กำลังทอดเลยนี่ ตัวส่ำ 2 นิ้ว 3 นิ้วครับผม นี่ นี่ มันๆ ครับ พออยากเก็บเนาะครับเนาะ เห็นอีกฝูงแล้วครับผม ข้างหน้า นี่จะหว่านไปเมื่อกี้ครับ เห็นดำๆ เนาะ เป็นฝูงเลย ฝูงนี้ครับ บ่ฮู้ว่าทันบ่ หว่านแตกๆ ไว้ครับผม อู้ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ตัวเดียว ได้ตัวเดียวครับผม ทันตัวเดียวเนาะ นี่ อีกแล้วครับ หอยเชอรี่ ตายครับ นี่ครับผม ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับนี่ เห็นบ่ครับผม นี่ ปลาหมอคางดำนี่หลายแฮงครับ ลองเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ย พุ้น ข้างหน้าพุ้นก็มีครับ แต่ว่าประเด็นคือหว่านแล้วมันสิเอาได้บ่ พุ้นมันข้าม อันนี้เขาเนาะ เดี๋ยวเอาดึงข้ามมา บ่ถืกเลย มีปลาขึ้นครับหม่องเก่า หว่านไปหว่านมาอยู่นี่นะครับผม ถึกได้ทีละโตสองโตครับ นี่ตัวนี้หว่านไกลๆ เลย ได้ตัวหนึ่งครับ ได้มาตัวหนึ่ง เป็นปลาหมอคางดำคือเก่าครับ นี่ครับผม ตัวหนึ่ง นี่ เก็บครับผม กี้เห็นหวายกลับไปกลับมาอยู่ครับ เป็น 10 ตัวเลย พุ้น ถ้าหว่านแตกก็มีโอกาสได้โตครับ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ ไกลปานนั้น ทันบ่ บ่ทัน ไปครับผม ไปหาเบิ่งหม่องใหม่ครับ นี่ ในถุงก็เป็น 10 อยู่ได้นี่ครับผม นี่ ทำ ในถุงนี่ก็ได้เป็น 10 อยู่ครับ อุ้ย ถูกครับ ถูก ถูกตัวหนึ่ง <laughs> ตัวใหญ่พร้อม เป็นหมอคางดำครับ <laughs> โอ้ ไซส์ใหญ่เลยเด้นี่ครับ นี่ นะครับผม ไซส์ใหญ่เลยครับนี่ ท่อฝ่ามืออยู่ ไซส์นี่ นะครับผม มันๆ ครับ ลองเบิ่งตัวนี้ครับผม หมายต่อ บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้หรือต่อ หรือว่าเฮาสิได้ลง หรือว่าสิได้ปลาครับ ปลาหรือตอ บ่มีหยังเลย บ่มีทั้งปลา บ่มีทั้งตอครับ ขออีกเทื่อนึงครับ สิได้ปลาหรือว่าสิได้ต่อ บ่มี แต่ว่าปลามันหู
คลิปนี้ผมก็กราบขอลาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม
ผลงานที่ได้ครับผม ปลารวม ปลา